สวัสดีค่ะ ช่องแนวอยู่แนวกินค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูทอดหัวปลีค่ะ เป็นครั้งแรกที่จะทำจะกินได้ไหมนะคะ วันนี้ลองมาดูวิธีทำค่ะ ขั้นแรกนะคะ นำหัวปลีนะคะ มาหั่น หั่นฝอยนะคะ ทำให้เล็กที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หั่นได้ตามที่หั่นได้นี่แหละค่ะ หั่นจำนวนตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะใช้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนำส่วนที่เราหั่นแล้วนะคะ ไปแช่ในน้ำที่มีมะนาวให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่เช่นนั้นมันจะดำนะคะ แล้วก็ดูไม่น่ากินนะคะ ก็นำปลีกล้วยหรือว่าหัวปลีที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปแช่ในน้ำมะนาว แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก อ่า สามสี่ นาทีถึงห้านาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ก็จะช่วยลดความดำของหัวปลีได้นะคะ
ขาวป่ะ
จากนั้นนำหัวปลีนะคะ ที่เราแช่น้ำเมื่อสักครู่นะคะ ขึ้นมา พักไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำกระบวนการปรุงนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ใส่น้ำปลานะคะ ซอสถั่วเหลือง ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่พริกแกงเผ็ด ลงไปนะคะ คลุกเคล้ากันนิดนึง ตามด้วยไข่นะคะ วันนี้จะใส่แค่ฟองเดียว เพราะว่าเราทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทำเยอะก็กินไม่หมด คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับลงไป ตามจำนวนที่เราชอบนะคะ เราอยากใส่เยอะใส่น้อยขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่เราทำนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่เยอะก็หอมเยอะนะคะ จากนั้นตามด้วยหัวปลีนะคะ ใส่เยอะใส่มากตามกะเอาเลยนะคะ อันนี้ไม่มี อ่า ไม่สามารถบอกได้ว่าต้องใส่เท่าไหร่ แต่เวลาคนเราจะรู้ว่ามัน มันพอหรือมันไม่พอนะคะ เพื่อให้ ทอดมันเราจับกันยิ่งขึ้นก็ใส่แป้งนะคะ บางคนเขาจะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ มี มีแป้งข้าวเหนียว ก็เลยใส่แป้งข้าวเหนียวแทนนะคะ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็อาจจะปั้นเป็นก้อนไว้นะคะ หรือจะ ปั้นตอนที่เราจะทอดเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันเริ่ม เดือดนะคะ เห็นฟองเล็กๆๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ เอาทอดมันของเราลงไปทอดได้เลยนะคะ สุกแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ ดูให้ทั่วนะคะ แต่ไฟนี่ถ้าแรงก็จะไหม้ง่ายมากนะคะ แล้วก็น้ำมันดำเร็วมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นนะคะ ตักใส่จานไว้ ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับทอดหัวปลีของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมเรียบร้อยก็ทานได้อยู่นะคะ ครั้งแรกถือว่าผ่านนะคะ วันนี้ช่องแนวอยู่แนวกินนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ